แต่วันนี้ผมไม่ได้จะมาโกหกอะไรใดๆนะครับ ก็ คือนะครับคือก่อนหน้านี้นะครับ คือ ผมทำ YouTube ผมค่อนข้างเศร้านิดนึงนะครับ คือแบบ อ่ามันมีดราม่าหนึ่งเกิดขึ้นนะครับ ก็คือ อ่าผม อ่าคือผมไปล่าค่าหัวครับทุกคนคืออ่าทุกคนอาจจะสงสัยนะครับ พี่ครับเออค่าหัวขึ้นไวมากนะครับ เนี่ยนะครับผมคือตอนแรกอะ่ะผมแค่ห้าล้านนะ แต่ ผมขึ้นแปดล้านนะครับ ตอนนี้คือมัน มันมันต้องมีดราม่าแหละเนาะทุกคนเพราะว่า เออผมไปฆ่าคนเยอะเนาะก็ นับดูสิครับลองลองบวกลบดูนะครับ เพราะว่า อ่าห้าล้านถึงแปดล้านเนี่ยมันใช้เวลาเอ่อฆ่าคนไปกี่คนนะครับ กี่ศพกี่คิวนะครับ ถึงจะได้มาถึงขนาดนี้ แน่นอนว่าหนึ่งในนั้นมันต้องมีดราม่านะครับ ซึ่งดราม่าที่ผมไปเจอมานะครับ ก็จะแบบ ค่อนข้างที่จะท้อมาเลยนะคือแบบ อ่าเขาด่าผมแบบว่า อ่า YouTube อย่างเงี้ยเออผมมีฉายา YouTube นะครับ คือแบบเขาด่าว่า เออมี เป็นมียศอ่ามียศยูทูบเบอร์ทั้งทีเออหัดแบบเอออะไรอะแบบ หัดทำตัวให้เป็นแบบอย่างอะไรอย่างงี้นะครับ เพราะว่าผมไปฆ่าเขาไงผมเขาก็เลยด่าผมเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ ก็นะครับ คือไม่ใช่ว่าผมโดนคนเดียวนะครับ อ่า คือช่วงนั้นอ่ะ ผมไปล่ากับคุณพิกเกอร์ด้วยนะครับ อันนี้ช่อง PixKer Rz นะครับ ก็ช่องนี้เขาก็ อ่าจะปิดจะจะปิดช่องไปพร้อมกับช่องผมเลยนะครับนะ ก็อ่าคุณพิกเกอร์ครับก็เล่าของคุณให้ฟังหน่อยครับ
ก็สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับ PixKer Rz นะครับผม ก็เรื่องราวของผมนะครับมันก็แบบ คือช่วงนี้ผมมันงานเยอะนะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับผม
คือใช่คือช่วงนี้เราแบบ
คือแบบ พวกนี้ผมขยันนะครับผมแต่ว่าการทำ YouTube ของผมมันมันไม่ค่อยขึ้นอะผมผมผมก็ท้อครับผม
ใช่คือช่องช่องพิกเกอร์นะครับ คือ อ่าเขาเขาทำพร้อมผมนะทุกคน แต่เขาลงคลิปกับผมเขาลงคลิปเยอะกว่าผมอะคือผมลงแค่สามสิบแต่เขาลงหกสิบอะเยอะกว่าผมประมาณสามสิบคลิปอะทุกคน
ใช่ครับผม
คือ sub เขาแค่สามร้อยทุกคนคือแบบมันไม่ขึ้นนะครับ คืออันนี้ผมเข้าใจเขาเลยนะว่าท้อมากนะ แล้วงานที่โรงเรียนเขาแบบ อ่าเยอะด้วยครับนะเพราะว่าเรียนโรงเรียนเดียวกันเนาะใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ครับ
งานงานเราคือแบบเยอะมากนะครับคือเราสองคนตกลงกันแล้วนะครับ ว่า จะปิดช่องนี้นะครับเพราะว่า เราสองคนไม่มีเวลาที่จะแบบมาทำคลิปให้คุณผู้ชมดูนะครับ คือ ที่ทุกคนอาจจะเห็นว่าผมลงคลิปอะไรอย่างนี้ เพราะว่าคือผมเสียสละเวลาส่วนหนึ่งในการทำงานไปนะครับผมนะ ซึ่ง เกรดที่ออกมาก็ค่อนข้างแย่เลยนะครับ ก็ผมว่าจะ ทิ้งมันต้องมันต้องทิ้งสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปนะครับ เพราะว่า มันต้องเออดำเนินชีวิตต่อไปนะครับผมคือแบบ แน่นอนนะครับว่ามันมีสองทางเลือกให้ผมทิ้งก็คือ YouTube กับการเรียนนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับคือ ถ้าผมทิ้งการเรียนไปผมว่าผมไม่น่ารอดนะทุกคน เพราะว่าช่อง YouTube ผมแค่แบบ หลักพันเองนะครับ ผมว่ามันไปไม่รอดนะเราก็เลยตกลงกันแล้วนะใช่ไหมคุณพิกเกอร์
ใช่ครับผมใช่
เราก็ต้อง ทิ้งไอ้ไอ้นี่ไปนะทิ้งช่องของเราไปแต่ถามว่าพี่ครับพี่จะลงคลิปไหมต่อจากนี้เอ่ออันนี้พี่ว่า น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะน้องๆทุกคนนะครับ เพราะว่า พวกพี่ก็ตกลงกันมาดี อันนี้คืออัดสดเลยนะทุกคน
ใช่ครับผม
ก็อาจจะไม่ได้ใส่ตัดต่ออะไรเยอะนะ ก็ใส่แค่เสียงประเคงประกอบอะไรเงี้ย
อ่าอันนี้คุยกันมานานมากแล้วนะผมว่าจะปิดตอนไหน
ใช่ คืออ่ะคลิปนี้ คลิปนี้ผมขอย้ำเลยนะ ผมไม่ได้อัดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ ผมอัดนานแล้วแหละนะครับ ผม คือผมจะลงหนึ่งเมษายนนะครับ คลิปนี้ อ่า ถ้าผมจะเอามาลงหนึ่งเมษาคือมันนานมากนะครับ
ก็คุยกันตั้งแต่กุมภาแล้วนะครับผม
ใช่ครับ คือแบบ อ่า นะครับผมก็ มันก็ประมาณนี้นะครับผม คือ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วแค่ถ้าทุกคนจะดราม่ากันก็ตามสบายครับนะ ก็
เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนี่นะครับ
มีใช่คลิปสุดท้ายก็ ถ้าจะดราม่ากันก็ตามสบายเลยครับ ก็เม้นต์มาใต้คลิปได้ครับ แบบระบายอะไรก็ระบายเลยครับ หรือจะด่าผมว่าวันนี้วันโกหกผมโกหกอ่ะก็ว่าไปครับ แต่ พวกผมวันนี้มาแบบจริงจังครับนะ ก็ ทุกคนก็ อ่า มีอะไร อยากจะบอกลาผมเป็นครั้งสุดท้ายก็เม้นๆได้ครับ แล้วก็อย่าลืมไป เม้นช่องคุณพิกเกอร์ด้วยละกันเนาะ โอเค ก็ พวกผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะ คืออันนี้ไม่ได้โกหกนะทุกคนจริงจังมากเลยนะครับครับทุกคนนะ ที่ลงหนึ่งเมษายนนี่เพราะว่า อ่า คือวันนี้วันโกหกไงทุกคน ผมก็เอออาจจะแบบ อาจจะลดดราม่าลงได้บ้างนะครับ เพราะว่า ถ้าผมลงวันอื่นนะครับ คือมันไม่ใช่วันโกหกใช่ไหมมันก็ต้องมีดราม่าเยอะนะครับ ผมคิดว่าเลือกลงวันนี้น่าจะถูกเลยครับนะ ลงหนึ่งเมษายนนะ โอเค ลงหนึ่งเมษายนนี่น่าจะคิดถูกแล้วแหละเนาะ เพราะว่าคนอาจจะแบบส่วนหนึ่งคงจะคิดว่าผมโกหกได้ใช่ไหมคุณพิกเกอร์ เออ ก็ผมว่านะ มันก็น่าจะช่วยได้เยอะอยู่นะ โอเค ก็คลิปนี้ก็อ่ะบ๊ายบายครับทุกคน ไม่มีคำว่า see you again next time นะครับ โอเค ก็ไปแล้วครับ ช่องนี้บ๊ายบายครับ ผมจะคิดถึงทุกคนนะ หวังว่าทุกคนจะไม่ลืมผมนะ สักวันหนึ่งผมอาจจะกลับมาก็ได้นะครับ โอเค บ๊ายบายครับทุกคน ลาก่อน
ท้อครับท้อ
ใช่ ผมท้อมากครับ บ๊ายบายครับ โอเค